นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
เจริญพรคนมีโชค หายหน้าหายตาไม่เห็นหน้านานเลยเนอะ
โอ้ยอย่างนั่นอยู่ใส่ละครับผมก็สองมือนึง
สองยังเหลือมันเลขออกเท่าไหร่
เลขออกวันที่สิบหกครับ
สิบหกมื้อนี้ที่ไหน
สิบเก้าครับ
คือพอก็เห็นหน้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
พวนสุเทียคือพอสอดปั๊บพอสอดปั๊บเลย
จุกอยู่ครับผมอาจารย์
ว่า อ้าวมันก็จะ
กิน กะว่าสิกินหลายๆ
มันสิว่าจังไดเนาะก็ยังว่าเพิ่นให้กิน เอาไปปั่นกันกิน
ครับ มันหวานบ่ได้กินสะบัดนี่
อืม
ที่แรกว่าสิเป็นของหวานกลายเป็น
ก็ยังบอกยังว่ามันเป็นแค่ความฝันบอกตามความฝัน
ครับ มันก็แมนอยู่คือว่าล่ะวะก็ย้อนว่ามักนี่แหละครับผมอาจารย์ก็มีหลายอย่างมากเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเนาะ
เออ เออก็นั่นล่ะเออ
หลายสิ่งหลายอย่างเฮ็ดให้เกิดความมั่นใจมั่นใจคักๆกระโดดซักขึ้นตัวครับผม
มันก็จังสั้นแล้วคันมั่นใจ
ข้อหัก
ซื้อแบบ <laughs> ซื้อแบบกินกว้างไปนะ โอ้ซื้อไปรถจังซี่
ซื้ออ่าซื้อแบบอ่าพ่อ พ่อฟังพ่อได้กินได้ทาน
อืมนั่นล่ะ
ครับอย่า มัน มันมีความโลภล่ะครับผมอาจารย์บอกง่ายๆล่ะครับมันมีความโลภอีหลีล่ะ
เออกันกันยังว่ากับความโลภมันล่ะ ก็คือจังได้สามตัวไปบ่ตัดเลนทั้งสองกันน่ะเห็นบ่ล่ะ อืม
แต่ว่าก็โอ้ยผมว่าผมยังผมก็คิดอยู่ที่ครับว่าบ้าเลขนี่มันต้องเข้าจักสองตัวแล้วบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งว่าซั่น ที่ไหนได้มันบ่มาเลยเนาะ
มาแต่มาตัวเดียว
โอ้ ครับ ตัวใดมาล่ะครับ
หก
อ๋อ หก
<laughs> ศูนย์ไม่มาเลย
ศูนย์บ่
อืม
เอากะ
เอาก็คือว่าแหละเนาะ
ครับมันมันมันก็ว่ากันไหมเนาะครับผมอาจารย์เนาะบัดนี้เป็นจังไดครับอัน
อืม
ต้องวัดคือว่า ปู
คือว่าหยังคือว่าบ่เข้ามาสี่มื้อน่ะคือสิฮู้จักว่าคือว่าปูมาคือนั่นผู้นี้คือสิฮู้จักโทรก็บ่โทรมาอิหยังก็บ่โทรมาคือสิฮู้จัก
มาแล้ว เอา มีสายรายงานอยู่เนาะครับ
โอ้ยสายใดเนาะ
<laughs> มีสายลับพี่
อืม
คนวิโชคมีสายลับครับ
<laughs> เงินจ่ายย้ายย้ายมาจังหันบ่ <laughs>
<laughs>
ว่าจ่ายคือบ่ได้เว้ากับย้ายอย่างนี้จักเที่ยซั่นนี่ มี มันบ่แม่นอันนี้แล้วกันอันนี้นะอัน มันอันเศร้า จะเว้าความฝันให้ฟัง
ครับ
มันเศร้าเอาเศร้าในองค์
เศร้าในโอ อืม เศร้าที่แปลว่ายี่สิบหรือเปล่าครับผมอาจารย์
<laughs> เศร้าเศร้า
เศร้า
เศร้าบ้านเฮาว่างเลยจ้ะ
เอาเป็นหยังคือได้ไปเศร้าอยู่ในโอ่งบัดนี้
เพิ่นบอกเศร้าเอา
เศร้าในโอ่ง
อืม
อืมบัดนี้พระอาจารย์ก็เลยไปเศร้าในโอ่งบ่ครับบัดนี้
อืมเศร้าในองค์
เศร้าในโอ่งเศร้าได้หยังครับบัดนี้ในโอ่ง
ได้เศร้า ได้เศร้ายังว่า
เนี่ย
โอ้ยเจ้าเพิ่นบอกว่าเอา บนบอกเสียงเอารถนะ
ครับ
จับขึ้นมา ได้สามตัว
อืม
กำสองเทีย
กำสองเที่ย
อืม
ได้เลขสามตัว
อืม บ่ได้เลขมันจะเป็นบนจะเป็นจะเป็นบนเป็นล่างนี่แหละ เข้าใจป่ะกำสองมือน่ะ
ครับ
นี่เพิ่นเอาองค์มาให้เฮากำมือนี่
ครับ
อธิษฐานว่าเดี๋ยวสามตัวแล้วมือนี่มือซ้ายนี่เห็นบ่
ครับ
อันนี้จะเอาตัวสองตัวล่างนี่สินะในความในคือความอันนี้นะ
อ๋อในในความฝันคิดคิดในความฝัน
เออ เออเพิ่นบอกว่าเศร้าเอาล่ะ
เศร้าเอา
อืม
อืม
นะ กำมันตัวนี้มันสิกำที่สามมันบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้กำอยู่นี่สองจะเป็นเลขอันที่เฮาเว้าน่ะ
อืม
นั่นน่ะ ไปได้เฮ็ดเพิ่นให้เสียงเอารถงวดนี่
ให้เสี่ยงเอา
อืม
โอ้ยอย่าเสี่ยงดอกครับพระอาจารย์ตั้งแต่บ่เสี่ยงกับบ่ถูกอยู่
เอา
เอาแบบ แขนๆโลดครับ
อย่าลืมว่าน่าสัญจรบ่ปีนี้งวดนี้
โอ้แต่ว่าถ้าพูดถึง เลขสัญจรงวดใดงวดนั้นเด้ครับ
อืม
มาโลดโป้งโป้งโลดงวดที่แตกบนแตกล่างก็เลขสัญจรนะ
อืม อย่างนั้นน่ะแต่ว่าเขาเสียงมันก่อน
ครับ
เพิ่นให้เสียงมันก่อนแต่ว่าก็ มันได้จังซี่ก็จะฟ้าวไปอันนั้นจังซี่รอเข้าใจบ่
โอ้ เอาเอาไปฟังเบิ่งก่อน
อืมคือว่าเพิ่นให้เฮา เฮาจับเอาจังซี่นะ
ครับ จับเอาในโอ่งว่าติ
คือว่าเลขมันอยู่ในหันแล้วนะ
คือจังเสียงเลขในไหนี่บ่ครับอ๋อ
เออคือจังเฮาจกเอานี่นะ
คือจังจกไหนี่บ่อ๋ออ๋อ
อืม เลขมันอยู่ในหันแล้วนะ
ครับ
บัดนี้เขาเรียกว่า ซ้ายนี่สิเป็นสาม ขอสามตัวบนจริงๆนะ
ส จกมือซ้ายขอให้ได้สามตัวบน
เอออธิษฐานน่ะ เออจกมือขวา
จกมือขวาขอให้ได้สองตัวล่าง
เออ
จกขึ้นมาบาดนี้
จับ จับกันบ่บ่บ่แม่นว่าสิเบิ่งตัวนี้ก่อนดิบ่แม่นว่าสิเบิ่งตัวนี้สิไปจกอีกนี่บ่แม่น
ครับ
คือว่ากำขึ้นมาแล้วก็ไปกำอีกจริงๆนะ
อ๋อกำให้ครบทั้งสองมือซะก่อน
เออ
แล้วจังค่อยมาเบิ่ง
เออ
บาดนี้เบิ่งแล้วเห็นเป็นตัวไหนบาดนี้ครับผม
เห็นมันตัวเลขตัว
<laughs>
เอ้าแม่นบ่ซั่นน่ะ <laughs> แต่เห็นนั่นก็ยังว่ากำตัวเลข กำตัวเลขก็ต้องเห็นตัวเลขตัว
ครับเอาเอาครับผม <laughs> โอ้ยเนาะ
เออนั่นแหละกำตัวเลขเปิดออกมา เอาเจ้าสองตัวสามตัวก่อน
เอา เอาสองตัวก่อนซะครับเพราะว่ารัฐบาลเพิ่นออกสองตัวก่อน
สองตัวก่อนบ่ เออเอาเอาสองตัวก่อน มาเปิดเบิ่งค่อยพี่ออก พี่ออกพี่ออก หก
หกอีกแล้ว
อืม
อืม
เปิดมาอีก หก
หกทั้งสองตัวบ่ครับ
อืม
อืม
ที่สองตัว
เบิ้ลตัวนี้ครับเลขปีพศตัวนี้
อืม
หกหก
อืม
โอ้แต่ว่าหกก็เป็นเก้าได้คือกันนี่ครับผมพระอาจารย์
เอาเขากับพริกเอาตัว
หกหกก็เป็นเก้าเก้าได้คือกันนี่
เอากันนั่นเลยกับพริกไว้รถตัวนั่นแหละคือว่ากำได้จังซั่นน่ะ อัน
อืม
อันนั้นสองตัวนี่นี่มือขวานี่นี่
ครับ
บัดนี้มือซ้ายบัดนี้
เอามือซ้ายมือซ้ายนี่ขอบน
เออขอบนเป็นสามตัว
ครับ
เปิดออกมา เห็น ห้าตัวแรก
หาตัวแรก
อืม
ครับ
บ่มันเปิดพร้อมกันเมื่อวันบึ้งปุ๊บดิ
ค่อยๆแง้มค่อยๆแง้มบ่ครับ
คอยเออเออเนี่ย อืม นั่นแหละเศร้ามันต้องมาแง้ม
โอ้อาจารย์
มามากวันนี้คือสิลีลาโพดแท้
รุ่น ให้ว่ารุ่นไปพร้อม
รุ่นความคือจังเฮารุ่นแน่ต่อมึงมันออกกันล่ะ
ครับอ๋อ
รุ่นมาห้า
ครับ
ห้าแปดว่าซั่น
ห้าห้าแปด
บ่
อ๋อ
ห้าแปด
ครับ
เปิดตัวซ้ายหกว่าซั่น
โอ้ มือซ้ายกำได้ห้าแปดหก
อืม
มือขวากำได้หกหก
อืม มันคือเลขตัวเดียวกันปะเนี่ยเอา เงินบ่ซั่นเอา
ตัวเดียวกันยังไงครับ
เอา
หกหกบ่
ที่จริงมันสิมีอยู่เลขที่สิบตัวได้หันเป็นบ่
ครับ
การมันสิเขียนเล่นบ่ล่ะ มันสิเป็นเลขศูนย์เลขเก้าเท่านั้นแม่นบ่
โอ้เป็นยังเลขหกคือมีหลายตัวแท้ในไหน่ะ
เออ เออ
อืม
เอามันมันเป็นเลขหกเป็นสามตัวนี่มันบ่ล่ะ
ครับ กำขึ้นมาแสดงว่าทั้งสองมือนี่มือซ้ายมีเลขหกตัวหนึ่งคือหาแปดหกมือขวามีเลขหกสองตัว
อืม อืม
ว่าเพิ่นสิเขียนใส่หลายตัวมั้งครับอาจารย์
ตักอันนั้นก็บ่ฮู้แล้ว มันก็มาจังซั่นน่ะที่จริงบัดนี้คันว่าแล้วสิว่าเอ้า
อืม
คันสิเขียนจังซั่นมันก็ต้องเขียนมีเลขเก้าคู่มีเลขเก้าตัวนั่นตัวบ่ล่ะ
อืม กับที่จริงถ้าเขาเขียนตัวเลขใส่นี่มันต้องเขียนหลายกว่าเก่าดิครับ มันต้องอย่างน้อยๆต้องเขียนจังเลขหนึ่งต้องเขียนใส่สองเพราะว่าเลขมันออกเบิ่นได้
มันบ่ฮู้จักแต่ว่ามันกลับขึ้นมามันก็เป็นจังซั่นหั่นนะ
ครับแสดงว่าอันนี้เพิ่นเขียนใส่ตัวอย่างละสามตัว
จักว่านี่ก็ฮู้จักหรอก
ครับเพราะว่าหกมันก็มีสามแล้วเด้ครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องเขียนใส่หก
อืม
เอ่อต้องเขียนใส่อย่างละสามตัว
นั่นแหละ มันก็กำได้มาซำนี้ล่ะ
อืม อันนี้คือตองหวดเลยมั้งครับผมอาจารย์
อืม บ่ขึ้นสองขึ้นสอง
ขึ้นสอง
อืม ได้บ่โทรบ่หยังจะได้สิเข้ามามันซั่นดอก
ครับ ครับ ผมได้ยิน พระอาจารย์ว่ามือนั่นมือเลขออกเนาะว่าเฮือสิลงวันที่ยี่สิบเก้าเทื่อเดียวรถบอกเฮือว่าซั่น ผมก็เลยนิ่งๆไป
นั่นล่ะ
แล้วมื้อวานนี้ไปธุระพร้อมครับไปหลายหม่อง
บัดนี้เจ้าโยมเพิ่นโทรมาถามว่า
ครับ
คนมีโชคไปไสพระอาจารย์ว่าซั่น คือบ่เห็นเขามาหาพระอาจารย์ว่าซั่นโอ้เขาหนีแล้วว่าซั่นดอก
<laughs>
นั่นล่ะคืนนั่นน่ะ
ครับเอาวันนี้คืนที่สามเลยครับวันนี้พี่
มันได้คืนที่สองมันได้เมื่อคืนนี่ดิ
พอมันผ่านมาสามคืนแล้วดิ เมื่อคืนนี่
เมื่อเมื่อคืนว่าน คืนว่าน
คืนว่าน ฝันแรกนี่ คืนวันที่สิบเจ็ด แล้วคืนวันที่สิบแปดฝันอีก
อืม เป็นผู้ใดบอกมาเขียนใส่นี่ ใส่หน้าประตูนี่
มาเขียนใส่ประตูประตูกุฏินี่เนี่ยบอกครับ
อืม เออ
เอ้า ถ้ามาเขียนอยู่นี่ก็สิมีแตะปูตาปะขาวตัวครับ
จักบ่ฮู้จักเพราะว่าเพิ่นว่าเขาเขาจำที่นี่บ่ฮู้จักว่ามันอันนี้อันนี้ก็บ่ได้ตีว่าจะเป็นผู้ใดจังซี่นะ
โอ้ให้ว่าบ่เห็นผู้เขียนบ่เห็นตอนเขียน
บ่บ่เห็นเลยบัดนี้มันบ่เห็นฮอดหลังพร้อม
บ่เห็นฮอดหลังพร้อมบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเขียน
ก็คือจังมื้อนี้ผู้ใดเอานี่มาให้ ก็ยังบ่ฮู้อยู่นี่ นี่ว่างอยู่นี่ว่างอยู่โตนี่ก็ยังถามเพิ่นอยู่ผู้ใดเอามาให้มาให้อยู่นี่นี่
โอ้ยผู้ใดเนาะเอาหนังมาให้วะนี่
อืม
เอาหนังมาให้กับคนมีโชคก็จะไปกี้ท่านแล้วแบบนี้
อืม เอามาวางจักผู้ใดบัด
ครับ
ก็ถามอยู่นี่แหละ
เอ้า บ้า ผู้ที่เคยมาเขียนนี่ มีแต่ปู่ตาปะขาวนี่ครับอาจารย์
กับแม่นตะกี้แต่ว่าตอนนี้ตะกี้ตะกี้แม่นั่นตะกี้เนี่ยเพราะว่าพ่อจะเห็นนะ
เพราะว่าตั้งแต่เขาพรรษาปู่ตาปะขาวบ่เคยมาจักเถื่อ
อืม
เพราะปกติเพิ่นจะไปจำพรรษา
อืม
นี่แม่นหลวงตาปริศนาบ่ครับมาเขียน
จ้า
<laughs>
อันนี้มันเพิ่นมาเขียนไว้นี่
ครับ
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์ อืม อันนี้คือเขียน
เขียนไว้นี่แหละเออเขียนเป็นตัวสัตว์ตัว
เห็นเป็นตัวชัดๆเลยเห็นบ่ครับ แดงจึ้งๆบ่ครับผมอาจารย์
บ่ จะแดงจริงครึ่งเลย
<laughs> อ๋อเดี๋ยว เอาจะอันนี้เดี๋ยวอ่าให้เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อครับผมงวดนี้เลขสัญจรจังไดก็ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งลงทุน
ลงได้อยู่แต่ว่าจะลงไปฟ้าลงหลาย
ลงพอฟัง
เออ
อันผมเอาเป็นปู่ตาปะขาวซะเนาะครับเพราะเพิ่นเคยเขียนหม่องนี้
ตักแล้วอันก็แล้วแต่แล้วก็มีโชค
แต่ว่าที่จริงก็บ่เห็นดอกครับว่าผู้ใดมาเขียนแต่ว่าหม่องนี้ ปู่ตาปะขาวเคยมาเขียนเลขใส่ กะอนุมานว่า คิดเอาว่าปู่ตาปะขาวอันนี้คนไม่โชคคิดเอาเองครับ
อันหกหกก็มีหกเก้า กลับหัว
กลับหัวครับ กลับหัวให้ ไม่ใช่กลับเป็นเก้าเก้าป่ะครับ
โอ้ก็แล้วแต่พิจารณาแล้ว
เอาลองไปพิจารณาบ้างนะครับแต่ว่าเก้าเก้าออกมาสองรอบแล้วนะครับเลขเบิ่นเก้าเก้า ปีปีนี้ หนึ่งหนึ่งก็ออกสองรอบนะครับแต่ว่าหาหาเพิ่งออกรอบเดียว
นี่สำนี่ล่ะมีหลายดอก แต่ว่าต้องรอรอรอ
หา รอรอฟังเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ
อืมเพราะมันเป็นสัญจรเป็นบ่ทุกเที่ย
ครับผม
เพิ่นก็หายไม่ดอกที่แรกนะแต่มันสิมาปรับปรับเปลี่ยน
เปลี่ยนช่วงโค้งสุดท้าย
อืม
ป๊าดเลขคือสูงแท้เนาะบัดงวดนี้ผมคือมักเลขต่ำแท้เนาะ
เขาออกผู้ใส่ก็สิสูงกว่าเถอะ ออกทั้งปลายเผาพุ่นบ่
<laughs> สูงตัวครับอาจารย์เก้าแปดศูนย์ บ่แม่นต่ำๆดิ
ที่มันสิสูงจังไดก็ศูนย์แปดมันก็ต่ำคือเก่าหั่นตัว
ถ้ากลับเป็นศูนย์แปดต่ำอยู่ครับ
อืม
เอาจังไรก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับเป็นเพียงความฝัน
อืม
นะครับเป็นเพียงความฝัน
ว่า มันก็ฝันเนาะพระอาจารย์ก็การันตีให้บ่ได้เนาะ
ครับผม
อืม บางครั้งมันก็เข้าต่องวดต่องวดอยู่แล้วความฝันก็ได้บ่ล่ะบางครั้งมันก็บ่เข้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
จักสิให้ว่าจังไดนำแล้ว
ตะกี้ก็เข้าต่องวดดีอยู่ครับแต่ว่าช่วงหลังๆมากอะเข้างวดนึงแล้วก็เว้นไปเทีละสองงวดสามงวด
อืม
จักจังได เอาก็มีซ้ำนี่ครับผมเลข ฝันที่เศร้าอยู่ในองค์มือซ้ายเศร้าได้ห้าแปดหกมือขวาเศร้าได้หกหก นะครับ แล้วก็ คืนวันที่สิบแปด บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเขียนใส่ประตูบานกระจก ประตูหน้ากุฏิครับเก้าแปดศูนย์ นะครับเป็นเพียงความฝันเท่านั้นนะครับมักกะจังคอยจัดคัดกะผ่านไปครับผมให้ เว้าสู่ฟังเป็นเป็นแนวทาง
อืม
ครับ
ที่แรกตัวเก้าแปดศูนย์ว่าสิไปลงมือสุดท้ายนี่
โอ้ที่แรกมันบ่ครับ เอาบ่เป็นหยังครับอาจารย์ให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาโลด นะครับเก้าแปดศูนย์นี่ก็ได้ มันบ่มีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเลย
<laughs> โอ้ยจักสิว่าแล้วจังได๋มันยังว่าฝันเนาะ
ครับ
โอ้ยลืมบอกแล้วว่าเอาโจกกันมาได้เลขเจ็ดของคนมีโชคเด้อซั่นบ่
เดี๋ยวนะครับอาจารย์อ่า ห้า บวกแปด ได้สิบสาม สามบวกหกสิบเก้ากับบ่ลงเลขเจ็ดคือเก่า <laughs> นี่นี่นี่ครับอาจารย์เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดครับ
ยังเจ็ดศูนย์บ่
ครับ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เอาโอเคครับอาจารย์ก็สังกะสีรบกวนว่าอาจารย์ซ้ำนี่นะครับเนาะ
ก็ ก็ยังว่ามันทันได้แน่นอนปานใด
ครับรอฟังไปก่อนเด้อ
อืมเราฟังไปก่อนอันนี้คือว่าเปิดมา
นะครับ
มันก็เคยเป็นจังไดเลขสัญจรมันก็เคยให้มาจังซี่ล่ะเห็นบ่คนเปลี่ยนงวดนั้นเอา
ครับ ครับ
เปลี่ยนรถไทยเห็นบ่ ไข่
ครับ
อันนั้นเพิ่นก็มาให้ตามที่มันจะนั่นนั่น
สัญจรสระบุรี
อืม
นะครับสัญจรภาคภาคกลาง นะครับ
สัญจรนี่ มันเคยเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
แม่นครับงวดงวดเจ็ดสองงวดเจ็ดสองกับ
ทั้งสองสองเที่ยเนาะ
งวดเจ็ดสองกับอีหยังหลัง
กับห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดนี่
งวดงวดนั้นมันออกเจ็ดสองกับอีหยังบุครับล่าง
กับ กับศูนย์เก้า
อ้าวเจ็ดสองกับศูนย์เก้าแม่นครับ
งวดงวดนั้นก็ออกศูนย์
ห้าแปดศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดล่าง
อืม อืมนั่นแหละ
เอ้ยบ่แม่นห้าแปดศูนย์แปดศูนย์ห้า
อืม
แล้วก็ศูนย์แปดล่าง
อืม
งวดนั้นกับสัญจรคือกัน
อืม
เอาจังใดก็ขอให้สัญจรมาทางพี่เด้อ
บ่ทิมบ่ทิมศูนย์นี่
ครับ
สัญจรสังเกตบ่
ครับ
งวดที่ได้ก็ห้าศูนย์
อืมแม่นอีหลีตัวละครับ
แปดศูนย์ห้ากับศูนย์แปด
ครับเลขสัญจรว่าทีมศูนย์เนาะ
งวดที่สองก็มาศูนย์เก้ากับเจ็ดสอง
ครับ เลขสัญจร
งวดนี้ งวดนี้ก็ติดอยู่นี่
ครับยังมีติดศูนย์มาอยู่นะครับก็คือเก้าแปดศูนย์นี่แหละ
อืม
อ้าว
ฉะนั้นเราที่แรกว่าจะปล่อยที่หลังตัวนี้เลย
<laughs> ปล่อยรถครับผมอาจารย์ไอ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเอาครับ ครับเอาสิรบกวนพระอาจารย์สักนิดเด้อครับผม
อ่าสาธุสาธั
คร บ
ุ
สาธุครับ